กับปูเนาะเอาคุยกับปูหน่อยคุยกับปูคุยกับปูหน่อย คนรอ คนเก่ง มามือนี่เป็นหมาอ้อเนาะมามือนี่เป็นหมาอ้อเนาะ เพื่อนอะไร บ่แม่นติดละครหรอบ่
เบิ่งทีวี
ติดละครติดละครเออ เออ เอา เอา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 มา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 สู้กันหน่อยสู้กันหน่อยมาชนกันหน่อยหัวโล้นมาหัวโล้นชนกันหน่อย ชนกันหน่อยชนกันหน่อย พุ่นสนใจผู้ไทยรูปไปเนี่ยพุ่น
เอา
เอา
ถ่ายรูปเบิ่งกล้องเด้อ
เอาสนใจหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอาเอาเท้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 าเอา เท้าเอาเท้าเอา เท้าเอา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  จังไรจะได้ล้อมผาเบิ้งบ่ได้ผู้เฒ่าผู้ชาย ไปวัด มดวัดมีสองคนนั่นเนี่ย
อดีตบ่
จานโต้งบอกไปนอนวัดผู้ใดมานอนวัดให้คนขึ้นละร้อยตลอดพรรษา มีผู้สมัครอยู่ดอกผู้หนึ่ง
ไปได้แล้วเนาะ
เนอะ
คืออะไร
ขันนอนนั่นบ่มงขึ้นก็สิถือปักตัว มันมีจะขึ้นเหรอมัดพรรษาหกขึ้นบ่ สามเดือน ไอ้ไอ้ไอ้บักบักไอ้ไปนอนกับปู ไปนอนกับปู เอาให้เนี่ยให้แม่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  ให้เป็นบ่
ให้เห็นอย่างนั้นล่ะ
แต่ที่บอกเอ้ยให้ห้องให้ให้ยายเจอก็ยากไหม ตาเปียกอีนี่เรียกง่ายๆแต่ดูเล็บแน่วะ โอ้เล็บสวยเนาะ เล็บสวยมือสวยนิ้วสวย เอาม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 าจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
หัวเราะนะแม่หัวเราะนะแม่แล้ว
มาหน่อยตัวไหนนี่เนาะเอ้ามาหน่อยตัวไหนนี่เนาะบาย มันจะมาก็จะเป็นบ้าวแล่นตึมตึมตึม แล่นแทงหมาไงอยู่นี่ตึ นี่เบิ่งอย่างนี่อย่างโทรทัศน์เว้ยยังมันให้เห็กเนาะ
เบิ่งโทรทัศน์
เบิ่งหน้าปูนี่แน่นี่เบิ่งแน่นี่เบิ่งหน้าปูนี่แน่นี่
เบิ่งโทรทัศน์ จ้ะ เออ
เบิ่งหน้าปูนี่แน่นี่
เออ
บ่น้ำบ่น้ำตึงหน้าใหญ่ตึง เอ้ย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  อุ้ยอุ้ยเอาลุกแล้วนะลุกวิ่งลุกวิ่งเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วเอาวิ่งแล้ว โอ้ยยืนแข็งมา คือว่าห่างว่าไห้เหรอคือบัด คืออยากให้คนยองคือติดมือแล้ว ห้องบอกทอดอยู่ใส่อยู่ดังมันบ่คืออยู่ข้าง สวัสดีวันพุธ เอาสวัสดีตอบสิสวัสดีวันพุธ สวัสดีวันพุธ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าผมชื่อน้องอ้าย ถ้าใครเรียกอ้วนผมไม่คุยด้วยเออใครเรียกอ้วนไม่คุยด้วย อืม โอเคไหม อืมโอเค ผมไม่ใช่น้องอ้วนอืมอืมผมไม่ใช่น้องอ้วน ผมน้องอ้าย โอเคไหม โอเคไหมเอาเอาเอาจับเอาจับจับจับเปลี่ยนวะ จับเปลี่ยนวะ อืม
นั่งจ้องเบิ่งอะยังยังอันยืนมือจับบ่เป็น
เอาเอาเอาจุกรู จุกรูจุกรูเอาเอาจุกรูโชว์หุ่นหน่อยหุ่นสวยๆนี่เออเออหุ่นหล่อๆ เออใครหล่อใครหล่อ
เออ
ผมหล่อน้องหล่อ
เออ
ใช่ไหม หรือว่าปูหล่อ ปูหล่อไหม เอาปูหล่อ เอาปูเออปูหล่อนั่นน่ะปูว่าปูหล่อแล้ว อืมใช่ไหมปูหล่อไหม อืมอืม เอ้ย ว่าเป็นเด็กหน่อยเจ้าบาทนี่ <laughs> ล่นไม้ล่นมือแล้ว
เออ
เออ
จับตะแคง
ล่นไม้ล่นมือล่นไม้ล่นมือล่นไม้ล่นเอาให้ทำไมให้ทำไมให้ทำไมให้ห้องทำไม ให้ห้องทำไม
เอาอันเพิ่นยืนอันนี้ก็โอ้ยตีนเพิ่นทบปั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 บ
ให้ห้องทำไมให้ห้องทำไม
โจมเข้ามาเลยแขน
เอาให้ห้อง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  อืมให้ห้องเอาให้ห้อง มันว่าอยากดูได้ทาขึ้นเด็กหน่อย นั่นจะไปข้างหน้าเลย จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน อืมจะไปเดินจะไปวิ่ง จะไปวิ่งจะไปวิ่งออกกำลังกาย จะไปเดิน เฮ้ย คนหาวคนสูเนาะมือนี่ มือนี่วันพุธคือสูแต่มือนี่ เอาเอาเดินซะเดินซะเดินซะ เอา
คุยเพิ่นบ่ก้อนคุยดีป้าเป๊กนะ
ทายเถอะนะอ้าวหวัดดีปู่จับ เอาจำได้หรือเปล่านี่จำได้หรือเปล่าว่าใครมาเยี่ยมนี่ฮะ จำได้หรือเปล่า ใครมาเยี่ยมจำได้ไหมนี่จำได้ไหมนี่ จำกันได้เปล่าเบิ้ลขี่แตกดิวิ่ง
มันมันมันสะเทือน
จำได้ไหมจำได้ไหม จำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่าเอ้าจำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่า
อืม
เอา เอา ท่านให้นั่งก็อยากยืนเขาจะกินว่าจากนั่งเฮ้ย
เออ
เฮ้ย จำได้หรือเปล่าผมจำได้จับจำได้จับจำได้จับ อืม มันเป็นเด็กหน่อยด้วย <laughs> เป็นอินเป็นอ่างไว้ด้วย
อู้มันมันเลยคือพี่สัน
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เอ้าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาจะเดินแล้วเอา อยากไปข้างนอกวันนี้อยากไปย่างอยากไปย่าง อยากเดินอยากเดินอยากเดิน อยากเดินอยากเดินอยากเดิน เอาเอาเดินไปเดินไป เดินไปไอ้หนุ่มเดินไป อ่าเดินไปเดินไปเดินไป ไปหา ไปหาย่าช่างภาพเนาะไปหาย่าช่างภาพไปเดินไปเดินไป <laughs> เฮ้ยมาแม่นเด็กหน่อยแล้วว่าแม่นเด็กหน่อยแล้วมองดูมองดู มองดูลองดูมองดูมอง นี่ไปลุยแล้วจะไปลุยแล้วจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนผมจะเดินแล้วครับมาไหม ผมจะวิ่งแล้วครับ ผมจะเดินแล้วครับ หัวนี่คือถ่วยสิง หัวคือถ่วยสิ อืมอืมอืม อืมอืมอืมนี่ละมึงดื้อขึ้นมาก็เปี้ยเปี้ย ถ้าดื้อขึ้นมานี่ปูเปี้ยเปี้ยนะบ่ได้ไหวเด้ บ่ได้ไหวเด้ฝ่ามือเปี้ยเปี้ย ย่านบ่ย่านบ่เปี้ยเปี้ย กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม อ้าวพอแล้วมั้ง อ้าวว้า ว้า ว้ามันก็ถูถึงมันก็ถูถึงไอ้ไหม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 ไอ้หาพ่อหาแม่ไหมไอ้ไหม ไอ้ไหมบอกใครอ่ะ ไอ้วะไอ้วะ ไอ้วะว่าให้ว่าให้ ว่าให้บิดเอาได้นี่ บิดได้นี่บิดได้นี่บิดได้นี่ เอ้ยของว่ายานคนตัวนี้ เอาเอาภาพนิ่งก็พอ